มีคนเป็นล้านต้องหยุดตัวเอง ยอมพ่ายแพ้และทิ้งฝันไป ไปไม่ถึงฝันอันยิ่งใหญ่ เพราะเขาท้อใจตัวเอง เธอเองก็จงอย่ายอมแพ้ จงแปลเปลี่ยนความทุกข์เป็นฝันสดใส ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อย แต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อย คอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมัน จงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง แรงลมฝนที่เปียกปอนใจ ในไม่ช้าก็คงแห้งไป ลองอีกครั้งขอเพียงเริ่มใหม่ ฝันที่หวังจะเป็นจริง ทางเดินอาจไม่มีดอกไม้ เดินลุยฝ่าขวากน้ำให้ยิ้มเข้าไว้ ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อย แต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อย คอยบอกตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมัน จงการฝันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง ทางเดินอาจไม่มีดอกไม้ เดินลุยฝ่าขวากน้ำให้ยิ้มเข้าไว้ ทำตามความตั้งใจ อย่าหยุดฝันเธอจะไปไม่ทัน เธออาจจะล้มและแพ้บ่อย แต่อยากให้ลุกขึ้นสู้หน่อย คอยบอ ตัวเองไม่มีอะไรได้มาง่ายได้จงอย่ามัวท้อให้เอาใหม่เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนให้ช่างมันจงการฟันทนเธอจะมีวันที่ฝันกลายเป็นจริง
ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กับรองแชมป์นะครับการแข่งขันแบดมินตันสานสัมพันธ์โรงเรียนในอำเภอแก่งกระจานในครั้งนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันในครั้งแรกนะครับ สำหรับตัวแทนนะครับที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศในปีนี้นะครับก็คือโรงเรียนอฮอลิงนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับน้องๆทั้งสองนะครับรวมถึงท่านผู้อำนวยการและก็คุณครูผู้ฝึกซ้อมกันในวันนี้ครับ ชื่ออะไรลูก
ผมชื่อเด็กชายธีรวุฒิ พงษ์เทศ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ
อีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจารุวรรณ คองอินค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนเน่ค่ะ
นะครับน้องทั้งสองคนนะครับได้ข่าวว่าเป็นนักเรียนชั้นป .6 ด้วยนะครับ วันนี้นะครับที่ได้แข่งขันนะครับมีความประทับใจอะไรในการจัดการแข่งขันของโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
สนุกครับ สามัคคีกับนักกีฬาครับ ได้เพื่อนใหม่ด้วยครับ
แล้วของ
สนุกดีค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่เยอะแยะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีความสนุกและได้เพื่อนใหม่ครับส่วนคุณครูนะครับวันนี้นะครับเห็นทำหน้าที่ตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับคุณครูมีการวางแผนในการฝึกซ้อมอย่างไรก่อนที่จะส่งนักเรียนมาทำการแข่งขันในวันนี้ครับขอฟังเสียงคุณครูสักนิดนึงแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับผมอนันต์หลักแหลมครับครูโรงเรียนอฮอลิงนะครับก็คัดเลือกจากการที่นักเรียนจะมีทักษะในด้านกีฬานะครับเราก็ดูทักษะกีฬาของนักเรียนก่อนนะครับแล้วเราก็มาจับพื้นฐานครับมาสอนพื้นฐาน กีฬาของแบดมินตันให้กับเด็กๆไว้ก่อนครับซึ่งพอเด็กมีพื้นฐานแน่นครับเด็กก็จะเล่นได้แข่งได้ครับ
นะครับนี่ก็เป็นความรู้สึกของคุณครูนะครับเริ่มจากพื้นฐานก่อนนะครับแน่นอนครับความสำเร็จนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าขาดผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนใจดีนะครับอย่างท่านผู้อำนวยการนะครับวันนี้ท่านผู้อำนวยการได้มาให้กำลังใจด้วยตัวเองเลยท่านผู้อำนวยการมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับในการแข่งขันในวันนี้ครับกับผลงานของลูกๆของเราครับ
ค่ะสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะคะต้องบอกว่าประทับใจมากนะคะเพราะว่าเป็นการจัดกิจกรรมเป็นครั้งแรกนะคะของอำเภอแก่งกระจานนะคะ กับทางสาธารณสุขนะคะซึ่งเด็กๆนะคะก็มีความตั้งใจรวมถึงคณะครูนะคะทางโรงเรียนก็ support ในเรื่องของอุปกรณ์กีฬานะคะวันนี้ก็ประทับใจแล้วก็ชื่นใจทุกๆโรงเรียนเลยค่ะ
ครับอยากจะฝากอะไรถึงการแข่งขันในครั้งต่อๆไปไหมครับ
ค่ะสำหรับในครั้งก็ต่อไปนะคะปีต่อไปก็อยากให้มีกิจกรรมการแข่งขันแบดมินตันแบบนี้อีกเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะสถานที่จัดการแข่งขันนะคะโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาด้วยค่ะ
ครับนี่ก็เป็นความรู้สึกนะครับจากโรงเรียนอฮอลิงนะครับที่ในครั้งนี้นะครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะครับจากการแข่งขันไปครองนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเด็กๆแล้วก็คุณครูแล้วก็ท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับขอบคุณครับ นี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กับแชมป์นะครับ เพิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศมาสดๆร้อนๆนะครับจากการแข่งขันแบดมินตันนะครับสานสัมพันธ์โรงเรียนอำเภอแก่งกระจานครั้งที่ 1 ในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนบ้านห้วยขวางจริงด้วยนะครับ ซึ่งน้องๆทั้งสองคนนะครับก็ได้ต่อสู้นะครับมาตั้งแต่ในรอบแรกวันนี้น้องเป็นใครมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องได้แนะนำตัวนะครับกับพวกเราในครั้งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนถา แช่มพิษนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชื่อแอมค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบากินนงครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ
นะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครั้งแรกครับ ก็ ประทับใจอะไรในการแข่งขันในวันนี้นะครับอ่ะลองเล่าตามความรู้สึกตัวเองเลยลูก
สนุกค่ะ และได้เล่นกับเพื่อนเพื่อนที่มาแข่งนี่ค่ะ
ประทับใจอะไรครับ
ประทับใจที่พวกผมได้แชมป์ครับ
ประทับใจที่ผมได้แชมป์ครับ ผลการแข่งขันในวันนี้เป็นไปตาม ความคาดหมายของเราไหม เราคิดไหมว่าวันนี้เราต้องมาเป็นแชมป์ที่นี่ คิดไหมครับ มั่นใจขนาดนั้นเลยเด็ก ๆ มั่นใจขนาดนี้แสดงว่าคุณครูต้องมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับ ขออนุญาตสอบถามคุณครูนิดนึงนะครับ คุณครูมีการวางแผนการฝึกซ้อมอย่างไรก่อนที่จะพานักเรียนมาทำการแข่งขันในวันนี้ครับ แนะนำตัว
ครับผมว่าที่ร้อยตรีประธานพรพงเทศนะครับ ครูพละศึกษาโรงเรียนบ้านห้วยกวางจริงนะครับ ก็ผมก็ได้รับสายจากท่านผอนะครับว่าให้หานักกีฬาให้2คน แต่เนื่องด้วยทางโรงเรียนเราเนี่ย มีการเรียนการสอนแบดมินตันอยู่แล้ว ก็เลยได้คัดเลือก นักเรียน2คนเนี่ยที่มีความสามารถพิเศษ แล้วก็ส่งรายชื่อให้กับท่านผอนะครับ ประมาณ 10 วัน แต่เนื่องด้วยผมติดภารกิจกีฬาขยายโอกาส ก็เลยมีโอกาสฝึกซ้อมน้องๆเนี่ยเพียงแค่ 3 วัน แต่มีคุณครู เฟิร์นนะครับที่ อยู่โรงเรียนคอยฝึกซ้อมต่อจนมาถึงวันนี้ ได้นะครับ ก็รู้สึก ดีใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ ที่จัดงานออกมาได้ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ แล้วก็ หวังว่าปีหน้า คงมีอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ครับนี่ก็เป็นความรู้สึกจากคุณครูนะครับ แน่นอนครับเด็ก 2 คนนี้นะครับเป็นการต่อยอดนะครับผลผลิตจากห้องเรียนนะครับสู่สนามแข่งขันนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันครั้งแรกด้วยนะครับ ไม่แน่นะครับ เราอาจจะเห็น 2 คนนี้นะครับอยู่ในเวทีนะครับทีมชาติของเราในอนาคตก็ได้นะครับ เห็นเมื่อกี้มีการบอกว่าคุณครูเฟิร์นนะครับเป็นผู้ฝึกซ้อมด้วยนะครับขอถามคุณครูเฟิร์นนิดนึงได้มีการฝึกซ้อมอย่างไรเนื่องจากช่วงนี้ภารกิจของอำเภอเราก็ค่อนข้างเยอะคุณครูเฟิร์นมีการวางแผนฝึกซ้อมน้องสองคนนี้ยังไงจนได้แชมป์วันนี้ครับ ขอเทคนิคหน่อย
ค่ะก็สวัสดีค่ะครูนะคะชื่อครูณัฐลิกาค่ะนามสกุลวันบุตรนะคะเป็นครูนาฏศิลป์ที่ตีแบดได้นิดหน่อยค่ะ <laughs> ก็ ใช่ค่ะ ก็จริงๆชอบตีแบดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ครูประธานพรเนี่ยได้ให้ช่วยซ้อมเด็กๆเนาะตอนเย็นๆเด็กๆก็จะซ้อมกันแล้วครูก็จะไปตีด้วยแล้วก็มีสอนเทคนิคเขานิดหน่อยค่ะแล้วก็บวกกับกติกาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครูประธานพรเลือกมาที่มีฝีมือมาดีอยู่แล้วนะคะก็ไปตีเล่นๆกับเขาค่ะแล้วก็สอดแทรกความรู้ให้เขานิดหน่อยค่ะ
นะครับก็คุณครูนาฏศิลป์นะครับที่ตีแบดได้นิดหน่อยนะครับแต่เด็กเป็นแชมป์นะครับผมว่าดีกรีโรงเรียนนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ แน่นอนครับในเมื่อมีทรัพยากรที่ดีมีคุณครูที่มีความสามารถขนาดนี้นะครับก็ต้องถามทางผู้อำนวยการครับผู้สนับสนุนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผู้อำนวยการมีการสนับสนุนส่งเสริมต่อยอดนักเรียนอย่างไรนะครับในการเรียนในการฝึกซ้อมจนทำให้เป็นแชมป์ในวันนี้ครับ
ก็สิ่งหนึ่งที่เรา ต้องให้เขาในฐานะผู้บริหารก็คือโอกาสนะฮะโอกาสเราต้องให้โอกาสเขาแล้วก็คอย support และสนับสนุนเขาเสมอนะครับก็คือพยายามจะ เปลี่ยน mindset ปรับ mindset ของบุคลากรว่าการที่เราพาเด็กออกไปข้างนอกเนี่ยมันเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลได้ทางหนึ่งให้เขาได้เปิดโลกได้เปิดโอกาสแต่ถ้าให้เขาเรียนแค่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเนี่ยเขาก็จะได้ mindset ไม่ได้ไปไหนนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นเหตุผลเชิงประจักษ์ที่เด็กได้ออกมาแล้วใครจะคาดคิดครับว่าห้วยความจริงถึงแชมป์ชนะเลิศได้ต้องชื่นชมคุณครูจริงๆแล้วคุณครูประธานพรเนี่ยมุ่งมั่นมากเห็นตั้งแต่เปตองแล้วก็มาตะกร้อในกีฬาขยายโอกาสนะฮะคุณครูเฟิร์นเนี่ยฮะอาจจะเอาท่ารำนาฏศิลป์มาประยุกต์กับท่าตีแบดมินตันก็ได้นะครับในอนาคตเป็นนวัตกรรมนะครับและที่สำคัญก็คือต้องขอขอบคุณทีมงานผู้จัดงานโดยเฉพาะท่านรองเนี่ยชื่นชมมากมุ่งมั่นมากในการทำงานเจอปัญหาเจออุปสรรคแต่ก็ไม่ท้อ
อันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กับแชมป์นะครับ เพิ่งได้รับรางวัลชนะเลิศมาสดๆร้อนๆนะครับจากการแข่งขันแบดมินตันนะครับสานสัมพันธ์โรงเรียนอำเภอแก่งกระจานครั้งที่ 1 ในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนบ้านห้วยขวางจริงด้วยนะครับซึ่งน้องๆทั้งสองคนนะครับก็ได้ต่อสู้นะครับมาตั้งแต่ในรอบแรกวันนี้น้องเป็นใครมาจากไหนนะครับเดี๋ยวจะให้น้องได้แนะนำตัวนะครับกับพวกเราในครั้งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนถา แช่มพิศนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชื่อแอมค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบากินน้องงาม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ
นะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครั้งแรกครับก็ ประทับใจอะไรในการแข่งขันในวันนี้นะครับลองเล่าตามความรู้สึกตัวเองเลยลูก
สนุกค่ะ และได้เล่นกับเพื่อนเพื่อนที่มาแข่งนี่ค่ะ
ประทับใจอะไรครับ
ประทับใจที่พวกผมได้แชมป์ครับ
ประทับใจที่ผมได้แชมป์ครับ ผลการแข่งขันในวันนี้เป็นไปตาม ความคาดหมายของเราไหม เราคิดไหมว่าวันนี้เราต้องมาเป็นแชมป์ที่นี่ คิดไหมครับ มั่นใจขนาดนั้นเลยเด็กๆมั่นใจขนาดนี้แสดงว่าคุณครูต้องมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับ ขออนุญาตสอบถามคุณครูนิดนึงนะครับ คุณครูมีการวางแผนการฝึกซ้อมอย่างไรก่อนที่จะพานักเรียนมาทำการแข่งขันในวันนี้ครับ
ครับผมว่าที่ร้อยตรีประธานพรพงเทศนะครับ ครูพระรักษาโรงเรียนบ้านห้วยกวางจริงนะครับ ก็ผมก็ได้รับสายจากท่านผอนะครับว่าให้หานักกีฬาให้2คน แต่เนื่องด้วยทางโรงเรียนเราเนี่ย มีการเรียนการสอนแบดมินตันอยู่แล้ว ก็เลยได้คัดเลือก นักเรียน2คนเนี่ยที่มีความสามารถพิเศษ แล้วก็ส่งรายชื่อให้กับท่านผอนะครับ ประมาณ10วัน แต่เนื่องด้วยผมติดภารกิจกีฬาขยายโอกาส ก็เลยมีโอกาสฝึกซ้อมน้องๆเนี่ยเพียงแค่3วัน แต่มีคุณครู เฟิร์นนะครับที่ อยู่โรงเรียนคอยฝึกซ้อมต่อจนมาถึงวันนี้ ได้นะครับ ก็รู้สึก ดีใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ ที่จัดงานออกมาได้ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ แล้วก็ หวังว่าปีหน้า คงมีอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ครับนี่ก็เป็นความรู้สึกจากคุณครูนะครับ แน่นอนครับเด็ก2คนนี้นะครับเป็นการต่อยอดนะครับผลผลิตจากห้องเรียนนะครับสู่สนามแข่งขันนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันครั้งแรกด้วยนะครับ ไม่แน่นะครับ เราอาจจะเห็น2คนนี้นะครับอยู่ในเวทีนะครับทีมชาติของเราในอนาคตก็ได้นะครับ เห็นเมื่อกี้มีการบอกว่าคุณครูเฟิร์นนะครับเป็นผู้ฝึกซ้อมด้วยนะครับขอถามคุณครูเฟิร์นนิดนึงได้มีการฝึกซ้อมอย่างไรเนื่องจากช่วงนี้ภารกิจของอำเภอเราก็ค่อนข้างเยอะคุณครูเฟิร์นมีการวางแผนฝึกซ้อมน้องสองคนนี้ยังไงจนได้แชมป์วันนี้ครับ ขอเทคนิคหน่อย
ค่ะก็สวัสดีค่ะครูนะคะชื่อครูณัฐลิกาค่ะนามสกุลวันบุตรนะคะเป็นครูนาฏศิลป์ที่ตีแบดได้นิดหน่อยค่ะ <laughs> ก็
นาฏศิลป์นะครับ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆชอบตีแบดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ครูประธานพรเนี่ยได้ให้ช่วยซ้อมเด็กๆเนาะตอนเย็นๆเด็กๆก็จะซ้อมกันแล้วครูก็จะไปตีด้วยแล้วก็มีสอนเทคนิคเขานิดหน่อยค่ะแล้วก็บวกกับกติกาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยครูประธานพรเลือกมาที่มีฝีมือมาดีอยู่แล้วนะคะก็ไปตีเล่นๆกับเขาค่ะแล้วก็สอดแทรกความรู้ให้เขานิดหน่อยค่ะ
นะครับก็คุณครูนาฏศิลป์นะครับที่ตีแบดได้นิดหน่อยนะครับแต่เด็กเป็นแชมป์นะครับผมว่าดีกรีโรงเรียนนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ แน่นอนครับในเมื่อมีทรัพยากรที่ดีมีคุณครูที่มีความสามารถขนาดนี้นะครับก็ต้องถามทางผู้อำนวยการครับผู้สนับสนุนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผู้อำนวยการมีการสนับสนุนส่งเสริมต่อยอดนักเรียนอย่างไรนะครับในการเรียนในการฝึกซ้อมจนทำให้เป็นแชมป์ในวันนี้ครับ
ก็สิ่งหนึ่งที่เรา ต้องให้เขาในฐานะผู้บริหารก็คือโอกาสนะฮะโอกาสเราต้องให้โอกาสเขาแล้วก็คอย support และสนับสนุนเขาเสมอนะครับก็คือพยายามจะ เปลี่ยน mindset ปรับ mindset ของบุคลากรว่าการที่เราพาเด็กออกไปข้างนอกเนี่ยมันเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลในทางหนึ่งให้เขาได้เปิดโลกได้เปิดโอกาสแต่ถ้าให้เขาเรียนแค่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเนี่ยเขาก็จะได้ mindset ไม่ได้ไปไหนนะครับทางนี้ก็จะเป็นเหตุผลเชิงประจักษ์ที่เด็กได้ออกมาแล้วใครจะคาดคิดครับว่าห้วยความจริงถึงแชมป์ชนะเลิศได้ต้องชื่นชมคุณครูจริงๆแล้วคุณครูประธานพรเนี่ยมุ่งมั่นมากเห็นตั้งแต่เปตองแล้วก็มาตะกร้อในกีฬาขยายโอกาสนะฮะคุณครูเฟิร์นเนี่ยฮะอาจจะเอาท่ารำนาฏศิลป์มาประยุกต์กับท่าตีแบดมินตันก็ได้นะครับในอนาคตเป็นนวัตกรรมนะครับและที่สำคัญก็คือต้องขอขอบคุณทีมงานผู้จัดงานโดยเฉพาะท่านรองเนี่ยชื่นชมมากมุ่งมั่นมากในการทำงานเจอปัญหาเจออุปสรรคแต่ก็ไม่ท้อ
ครับในโอกาสนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กับ ผู้สนับสนุนนะครับสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ ผู้ริเริ่มนะครับการจัดแบดมินตันสานสัมพันธ์ของอำเภอแก่งกระจานในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือท่านสน.นะครับพงโรจน์นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันกับท่านสน.สักเล็กน้อยนะครับว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรนะครับในการที่จะนำแบดมินตันนะครับเข้ามาสู่อำเภอแก่งกระจานของเราในครั้งนี้ครับ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาโดยท่านผอ.สุเทพทองศรีไพนะครับที่อนุเคราะห์ในเรื่องสถานที่ขอขอบคุณรองก๊อฟนะครับที่บริหารจัดการโครงการนี้ อย่างดี แนวคิดนี้ก็คือว่าเพื่อสร้างความเท่าเทียมให้กับ เด็กในชนบทที่ได้มีโอกาสรู้จักกับกีฬาแบดมินตันแล้วได้มีโอกาสได้ใช้สนามจริงเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็ก ในอำเภอแก่งกระจานได้มีความรักกีฬาพอมีความรักกีฬาแล้วเขาก็จะสามารถที่จะไปหาความรู้ต่อในทักษะการเล่นกีฬาเพื่ออย่างน้อยเป็นทักษะในการฝึกฝนแบดมินตันฉะนั้นก็อาจจะช่วยป้องกันยาเสพติดได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นครับผม
นะครับจุดเริ่มต้นแนวคิดหลักของท่านสน.ก็คืออยากจะนำกีฬานะครับเพื่อให้เด็กในอำเภอแก่งกระจานของเรานะครับเล่นกีฬาเพื่อห่างไกลยาเสพติดนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสน.มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่เล็งเห็นถึงเด็กและเยาวชนนะครับทางโรงเรียนห่างไกลอย่างพวกเรานะครับทางอำเภอแก่งกระจานก็ ดีใจนะครับที่เด็กๆได้มีโอกาสในการแข่งขันในวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ